สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sirawan Kaewwong เลขที่ สิบหก หนึ่งชทศหนึ่ง เรียนอยู่แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องการแปลงเลขฐานค่ะ ข้อนี้นะคะ จะเป็น หนึ่งเจ็ดสาม บี ฐาน สิบหก แปลงเป็นฐาน สิบ ค่ะ หนึ่งเจ็ดสาม บี นะคะ จะใช้ฐาน สิบหก จะใช้จำนวน สี่ bit ค่ะ หนึ่ง จะเท่ากับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ค่ะ เจ็ด จะเท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม จะเท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง B จะเท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ แล้วเลขทั้งหมดนี้นะคะ มารวมกันจะกลายเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ และเลขหนึ่งนะคะ จะเลขหนึ่งที่ถัดมาจากทางซ้าย เลขหนึ่งที่ถัดมาจากทางซ้ายนะคะ จะเป็นหนึ่งยกกำลังหนึ่งค่ะ และก็หนึ่งตัวถัดไปจะเป็นยกกำลังสองค่ะ ศูนย์ไม่จำเป็นต้องยกกำลังค่ะ เพราะไม่สามารถเอาไปบวกกันได้ และก็หนึ่งตัวถัดไปจะเป็นแปดนะคะ และก็หนึ่งตัวถัดไปจะเป็นยกกำลังด้วยสิบหกค่ะ หนึ่งตัวถัดไปจะยกกำลังด้วยสามสิบสอง และศูนย์ไม่ต้องยกกำลังค่ะ และหนึ่งตัวถัดไปจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ และก็หนึ่งตัวถัดไปจะเป็นสองร้อยห้าสิบหก หนึ่งตัวถัดไปจะเป็นห้าร้อยสิบสองนะคะ และก็ศูนย์ไม่ต้องยกกำลังค่ะ และก็หนึ่งตัวหน้าสุดนะคะ จะเป็นสองศูนย์สี่แปดค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ จะรวมกันเป็น สามพันสาม ฐานสิบค่ะ ขอบคุณค่ะ